กับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ และกองทุน Bandekdee ภูมิใจเสนอ เด็กดี เด็กไทย รักความเป็นไทย รักความเป็นไทย ขยันหมั่นเพียรเด็กดี เด็กไทย รักพ่อรักแม่รักเรียนฟังคิดอ่านเขียนรู้รักสามัคคี เมืองไทยก้าวไกลเพราะมีเด็กดีเช่นฉันและเธอ Bandekdee เปิดแล้วจ้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมและเด็กๆทางบ้านที่รักทุกคน เด็กๆบางคนเนี่ยจะชอบขี่จักรยานใช่ไหมคะหรือขี่สามล้อหรือขับรถยนต์หรือขับรถไฟ วันนี้นะคะมิกกี้เมาส์เพื่อนของเราจะพาเพื่อนๆไปบินนะคะขับเครื่องบินเลยมีเสียงด้วยเสียงยังไงเนาะบินไปเลยนะคะอ้าวนอกจากที่จะเป็นคนขับเครื่องบินที่เก่งกาจแล้วนะคะมิกกี้เมาส์นะคะยังเป็นนักอ่านด้วยทำไมถึงเป็นนักอ่านเพราะว่าเครื่องบินลำนี้เป็นลำพิเศษเลยเปิดออกมาใต้ท้องเครื่องนะคะจะมีหนังสือเล่มโตอยู่เลยอยากรู้เรื่องแล้วใช่ไหมคะว่ามีเรื่องอะไรเดี๋ยวครูจะเปิดให้ดูนะคะอ๋อมิกกี้เมาส์ชอบบินผาดโผนแล้วมิกกี้เมาส์ก็ชอบขับรถด้วยบรึมสนุกจังเลยมิกกี้เมาส์ชอบขับรถไฟปูนปูนฉึกฉักฉึกฉักมิกกี้เมาส์ชอบขี่สกูตเตอร์นะคะอ้าวเลื่อนไปเลยเลื่อนดีๆนะระวังล้มด้วยนะแล้วก็ชอบพายเรือพายเรือเล่นกันสนุกสนานเลยดีมากเลยแล้วเครื่องบินลำนี้ก็ปิดได้นะคะแล้วก็มีที่ดึงอยู่ข้างหลังด้วยมีเสียงบือสั่นไปสนุกจังเลยอ้าวแล้วข้างล่างนั้นล่ะมีใครอะน้องลิงน้องลิงกำลังดูอะไรอยู่เหรอคะน้องลิงดูพี่มิกกี้เมาส์ขับเครื่องบินใช่ไหมมันนี่น้องลิงน้องลิงนี้นะคะไม่ใช่ธรรมดาเลยเขาคือ wrist book wristband ที่เราสวมข้อมือใช่ไหมคะแต่เขาเนี่ยนะสามารถสวมข้อมือของน้องน้อยแล้วก็เป็นหนังสืออ่านซะด้วยสิมาเปิดดูซิ wrist book มีอะไรนะเปิดออกมาแล้วนี่ไงอุ้ยหางยาวทีเดียวเนาะแล้วก็ น้องลิงตัวนี้นะคะชื่อว่ามีมี่ลิงน้อยมีมี่ชอบแลบลิ้นปลิ้นตาอ้าวจะหลอกใครกันเนี่ยดูสิตาเขไปเลยแล้วเวลาหลับล่ะทำท่ายังไงเนาะ เสียงดังเลยอยากนอนแล้วแต่พอตื่นขึ้นมาดูสิยิ้มหวานมากเลยกับเพื่อนๆนะ แล้วเขาก็เป็นนักอ่านด้วยสิเก็บหางก่อนนะคะเวลาอ่านหนังสือหรือเล่นของเล่นทุกครั้งเราก็ต้องเก็บคืนที่นะคะแล้วถ้ามีข้อมือเล็กๆนะคะเราก็สามารถที่จะสวมไว้ข้อมือของน้องน้อยโก้ไปเลยน้องน้อยมีหนังสืออ่านพันข้อมือได้ด้วยอย่างกับนาฬิกาแน่อ้าวแล้วก็ยังมีอีกเล่มหนึ่งเหรอเนี่ยมีมี่ไปไหนเนาะสวมหมวกซะเท่ทีเดียวเราลองหยิบมีมี่ตัวนี้ออกมาดูซิแล้วก็แกะหางของเขาออกมาก่อนนะคะเปิดหน้าหนังสือมีภาพที่สวยงามมาก อ๋อชวนเพื่อนๆไปที่ชายทะเลเหรอเนี่ยไปเล่นทรายไปเก็บเปลือกหอยไปเล่นน้ำทะเลกันดีกว่าสนุกจริงๆแล้วแม่ของมีมี่นะคะชื่อเจนชอบกระซิบนอนได้แล้วลูกนอนได้แล้วลูก ส่วนมีมี่ชอบตะโกนเสียงดังเลยมีมี่รักแม่มีมี่รักแม่ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ต้องเอาหางนะคะซ่อนเก็บเข้าไปให้ดีๆเลย เพื่อน้องน้อยนะคะคนที่เป็นเจ้าของหนังสือจะได้เอาข้อมือนะคะสวมอยู่ตรงนี้ อยากอ่านทีไรก็สามารถที่จะหยิบหนังสือเล่มเล็กขึ้นมาอ่านได้ ทั้งมีมี่นะคะแล้วก็มิกกี้เมาส์อยากจะชวนเพื่อนๆทุกคนให้มาอ่านหนังสือกันอ่านหนังสือเนี่ยได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความสนุกเพลิดเพลินนะคะความอิ่มอกอิ่มใจแล้วก็หายเหงาด้วยอย่างน้อยๆเด็กๆทุกคนนะคะจะต้องอ่านหนังสือให้ได้แล้วก็เขียนหนังสือให้ได้ด้วยนะคะจะได้ชื่อว่าเป็นคนเก่งค่ะแล้วตอนนี้ได้เวลาที่จะฟังนิทานสนุกสนุกกับพี่นุ่นแล้วค่ะ
บ้านนิทาน
เด็กๆ วันนี้พี่นุ่นจะมาเล่านิทานเรื่องไซมอนกับกล่องมหัศจรรย์ นี่คือไซมอน และนี่ก็คือกล่องของไซมอน ไซมอนชอบเล่นกับกล่องมาก นี่ เห็นไหม นี่คือไซมอน ไซมอนชอบเล่นกับกล่องของเขามาก เวลาไซมอนเจอกล่องใบใหญ่ๆ ไซมอนก็จะเอามาสร้างให้เป็นบ้าน แล้วไซมอนก็จะเข้าไปเล่นในบ้านกล่องของเขา นอกจากนี้ไซมอนยังเอากล่องมาทำเป็นบ้านให้กับพวกเพื่อนๆของเขาที่อยู่ในป่าแต่พวกมันก็ไม่ชอบบ้านที่ไซมอนสร้างให้พวกมันเข้าไปอยู่ได้แป๊บเดียวแล้วพวกมันก็วิ่งหนีออกไป ไซมอนก็ไม่ละความพยายามไซมอนก็เอากล่องมาต่อเป็นบ้านให้สูงๆเห็นไหมสูงๆเลยทำให้กับพวกนกอยู่แต่พวกนกก็มองมองมองแล้วก็บินหนีไปไม่ยอมเข้าไปอยู่ในบ้านที่ไซมอนสร้างให้ ไซมอนจึงทำกล่องต่อให้เป็นม้านี่แล้วก็ควบม้ากรุบกรุบกรุบเข้าไปในป่าแล้วก็ลงไปที่แม่น้ำ แล้วไซมอนลงไปที่แม่น้ำทำไมไซมอนลงไปที่แม่น้ำนี่ทำบ้านให้กับพวกปลาเห็นไหม ทำบ้านให้กับปลาพวกปลากระโดดเข้ามาในกล่องที่ไซมอนสร้างแต่แล้วพวกมันก็กระโดดออกไปทันที ไซมอนเสียใจมาก ที่พวกปลาไม่สนใจไซมอนจึงกลับไปที่ทุ่งหญ้าของเขาแล้วไซมอนก็เอากล่องมาทำเป็นบ้านหลายๆหลังทำให้เป็นเมืองกล่องที่ใหญ่ที่สุดแต่แล้วก็ไม่มีใครมาเที่ยวที่เมืองกล่องของไซมอนเลย ไซมอนเดินไปที่ต้นไม้แล้วก็ไปหาหุ่นยนต์กล่องเพื่อนของเขา แล้วก็ถามหุ่นยนต์กล่องว่าทำไมถึงไม่มีใครมาเที่ยวที่เมืองกล่องของฉันเลยเจ้าหุ่นยนต์กล่องก็เลยตอบว่า นั่นอาจเป็นเพราะว่าพวกเขาหาเมืองกล่องของเธอไม่เจอก็ได้นะ ไซมอน กับเพื่อนของเขาที่ชื่อมาลิน จึงทำกล่องมาต่อเป็นรถไฟแล้วพวกเขาก็แล่นรถไฟผ่านทุ่งหญ้าเข้าไปในป่า ในป่าพวกเขาเข้าไปเชิญพวกสัตว์ให้ไปเที่ยวที่เมืองกล่องของเขาแต่ว่าพวกมันกลับกลัวเขาแล้วก็วิ่งหนีไปเลย ไซมอนจึงเดินทางต่อเข้าไปที่ถ้ำเพื่อถามแจ็คแจ็คในกล่องมหัศจรรย์ว่าทำไมถึงไม่มีใครมาเที่ยวที่เมืองกล่องที่ฉันสร้างขึ้นมาเลยอ่ะ แจ็คแจ็คจึงตอบว่า อาจเป็นเพราะว่าเธอกับฉันเราสองคนชอบกล่องแต่พวกสัตว์น่ะมันมีบ้านของพวกมันที่อยู่ในป่าที่ไม่ใช่กล่องเธอลองคิดดูสิว่าจะใช้กล่องไปทำอะไรดีที่ไม่ใช่การสร้างบ้าน และแล้วไซมอนก็คิดออกว่าเขาจะใช้กล่องทำอะไรดีไซมอนเอากล่องไปทำอะไรเอ่ย ทำอะไร ใส่ของใช่ไหมไซมอนเอากล่องไปแจกเพื่อนๆของเขาแล้วก็ช่วยกันเก็บขยะในป่าให้ป่าดูสะอาดเพราะว่านักท่องเที่ยวทิ้งขยะไว้ในป่าเด็กๆเคยทิ้งขยะไว้ในป่าเวลาไปเที่ยวไหมทิ้งเปล่าไม่ทิ้งเนาะ แล้วเวลาอยู่ที่บ้านล่ะคะเอากล่องไปใส่ของเล่นที่เวลาเล่นแล้วไหมเคยไหมคะ
เคยค่ะ
แล้วดีไหมคะเก็บแล้วให้เป็นระเบียบเรียบร้อยเลยใช่ไหม เก่งมากเลยค่ะตบมือให้ตัวเองกันแล้ว
ของเล่นเด็กดีค่ะ
น้องๆ คะ กล่องเปล่าที่อยู่ที่บ้านของเราเนี่ย เราสามารถเอามาประดิษฐ์เป็นของต่างๆ ได้มากมายเลยนะคะ อย่างเช่นเนี่ย พี่นุ่นเอากล่องครีมทาหน้าของคุณแม่มาทำเป็นบ้าน มีหน้าต่าง แล้วก็มีประตูเปิดได้ด้วย หรือว่าเราจะเอากล่องยาสระผมบวกกับกล่องขนมมาทำเป็นบ้านให้นกอยู่ก็ได้ แล้ววันนี้พี่นุ่นก็จะเอากล่องทิชชู่ นี่กล่องทิชชู่ใช้แล้วกระดาษทิชชู่หมดแล้ว เราก็เอามาประดิษฐ์เป็นตะกร้าแบบนี้ น้องๆก็เอาไว้เก็บของหรือเอาไว้ใส่ของที่ออกไปข้างนอกก็ได้ วิธีทำก็ง่ายนิดเดียวนะคะ นี่เราก็เอากล่องมาใช่ไหมคะ แล้วเราก็กรรไกรมาตัด ออกไปที่ขอบ แบบนี้ พอตัดเสร็จแล้วเราก็จะพับลงไปแบบนี้ พับลงไปทุกด้านเลย ก็จะเป็นแบบนี้ แล้วเราก็เอากาวทา พอกาวทาเสร็จแล้ว ก็จะเป็นกล่องแบบนี้ใช่ไหมคะ ค่ะ แล้วน้องๆนะคะ ก็ตัดกระดาษให้มันร่วนแบบนี้เลยค่ะ แล้วเราก็เอากระดาษมาติดที่กล่องของเรา นี่ ติดลงไปเลย ทากาว ไม่ต้องทาเยอะมากนะคะ แล้วก็ติดลงไป นี่ สีอะไรก็ได้ อยากได้สีอะไร อยากได้กล่องสีอะไรก็ทาสีนั้นเลย ชวนคุณพ่อคุณแม่หรือพี่หรือน้องมาติดด้วยกันก็ได้นะคะ นี่ ติดลงไป ติดให้รอบกล่องเลยนะคะ กล่องของเราจะได้สวยๆ นี่พอเราติดรอบกล่องแล้วเราก็พักไว้ เดี๋ยวพี่นุ่นจะสอนทำหูตะกร้านะคะ หูตะกร้านะคะ น้องๆก็ใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ เอามาม้วน ม้วน ม้วนจากริมเข้าไปนะคะ ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไป ให้เป็นอันเล็กๆแบบนี้ แล้วเราก็ ติดสกอตเทปให้แน่น ค่ะ พอเราม้วนกระดาษหนังสือพิมพ์ทำเป็นแท่งเล็กๆแล้ว เราก็สกอตเทปมาติดให้แน่น ติดให้แน่นเลย เสร็จแล้วเราก็เอาริบบิ้นมาพัน นี่แบบนี้นะคะ ค่ะ แล้วก็สกอตเทปติดไว้ แล้วเราก็พันไปเรื่อยๆ พันไปเลย พันให้เต็มแผ่น นี่ พันให้เต็มเสร็จแล้ว ถ้าเหลือเราก็ตัดทิ้ง เสร็จแล้วเราก็สกอตเทปติด เราก็จะได้หัวตะกร้า เห็นไหมคะ นี่ แล้วเราก็จะเอาไปติดกับตะกร้า แล้วตะกร้าของเราก็เสร็จแล้ว แล้วเราก็จะได้มีตะกร้าสวยๆเอาไว้ใช้กันที่บ้านนะคะ
รถค่ะ บ้านค่ะ หุ่นยนต์ค่ะ ยีราฟค่ะ ตะกร้าค่ะ